ไมค์กู๊ดคาร์จองจัดจบ ส่งตรงถึงหน้าบ้านครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว อยู่ในช่วงรายการอะไรครับเฮียไม้
รายการปล่อยรถสวยๆ ประจำเดือนกันยายน ชื่อรายการว่า จะเอาไหมล่ะ
ไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห จะเอาไหมล่ะกับรถสวยๆคันนี้เนาะ วันนี้เราจะมาส่งรถรุ่นไหนให้กับคุณลูกค้าครับเฮีย
เป็นรถรุ่นนส
นสนางสาวใช่ไหมครับ
นางสาว เอฟ ดี นางฟ้า
โอเค โอเคครับ อ่า เราก็จะมีมาตรฐาน สี่ พี คอยบริการลูกค้าอีก เช่นเคยเนาะ ห้ามพลาดกับมาตรฐาน สี่ พี เรามีอะไรบ้าง หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ สอง Premium Service เรามีการหลักการขายนานถึง หก เดือนหรือ หมื่น กิโล สาม Premium Finance เรามีผู้เชี่ยวชาญดูแลเรื่องการจัดสัญญา ทุกธนาคารจริงๆทัวร์มาตรฐานเนาะ สี่ Premium Heart คือการบริการด้วยใจของไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้าครับผม
และที่ขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้เนาะคุณลูกค้าได้โปรโมชั่นสุดเด็ดสุดโดนบริการส่งตรงถึงทางบ้าน เดี๋ยวคุณผู้ชมไปรอรับชมด้วยกันเนาะแต่ก่อนจะไปรับชม สิ่งที่ลูกค้าท่านนี้ได้รับก็คือ หนึ่ง จองจัดจบ
จัดจบ
ส่งตรงถึงบ้านลูกค้าจริงไม่จริงเดี๋ยวรอไปรับชมในคลิปนะครับ สอง ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ สาม ฟรีภาษีพรบนะครับ สี่
ตรวจเช็ค
ฟรี อ่าตรวจเช็ค ยี่สิบสี่ รายการก่อนส่งมอบนะครับเราได้ทำการตรวจเช็คสภาพรถมีรายละเอียดจริงๆให้กับลูกค้านะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบก่อนตัดสินใจจองเข้ามา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาทใช่ครับ
บาทเหมือนเคสนี้ได้นะ
สี่อย่างไม่พอครับเฮีย
เพื่อ ครับผม
ยังมีอย่างที่ห้าอีก
อ่ะมีอย่างที่ห้าเอาไปเลยจัดไป
<laughs> ประกันเจ้าตัวนี้ไปอีกหนึ่งปีเต็มๆ
อ่าสำหรับเพื่อนๆกังวลเนาะออกรถต้องใช้เงินเยอะไหมอ่าเดี๋ยวเคสนี้เป็นเคสตัวอย่าง
ใช่ครับ
เหมือนลูกค้า สั่ง Lazada อ่ะเหมือนสั่ง Lazada ไม่ไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเปิดวาร์ปไปเจอ
ไปเจอเจ้าของดีกว่าครับ
ที่ไหนยังไม่บอกยังไม่บอกสาม สอง action แทมแทมสวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ปล่อยรถสวยๆตามคำขอคุณลูกค้าเลยขอบคุณมากที่ติดตามรับชม อี พี สี่ แล้วนะครับคุณผู้ชม จองจัดจบ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าบรรยากาศการส่งมอบรถสวยๆวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณลูกค้า สวัสดีครับคุณอา
ครับ ครับ
ผมอยู่กับคุณอาชื่ออะไรนะครับ
จิรายุ อุ่นเทศครับ
อ่า ครับคุณอาก็อันนี้เป็นผู้โชคดี อี พี สี่ ของทางโชว์รูมเรา ไม่ทราบว่าคุณอาประกอบอาชีพอะไรครับ
ทำการเกษตรครับ
อ่า การเกษตรนะครับ คุณลูกค้า ก็คุณอาทำเกษตรทำนานะครับ ก็สามารถมีรถไถออกเป็นรถเก๋งสวยๆได้นะครับ คุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณอาประทับใจกับรถทางโชว์รูมยังไงถึงเลือกตัดสินใจจองมาทางเพจของเราแล้วก็ออกรถทางโชว์รูมครับ
ไมค์กู๊ดคาร์จองจัดจบ ส่งตรงถึงหน้าบ้านครับ
ก็ขอบคุณมากเลยครับ ก็คุณอาติดตามในแฟนเพจเรานะครับ ก็คือมีบริการจองจัดจบ
ครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆเนาะ อี พี สี่ แล้วลูกค้าฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานไมค์กู๊ดคาร์นะครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะมาเจอกันที่รถสวยจังหวัดไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ
ครับ